สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปดูบ้านคนจนกับบ้านคนรวยกันนะคะ อันนี้เป็นบ้าน ของเพื่อนๆในเกมนะคะ พี่ปอไปเห็นมาแล้วมันสวยมากอ่ะ ใครอยากเข้าไปดูหลังนี้นะจ๊ะ กดเข้าไปเลยนี่หลังนี้กดดาวน์โหลดได้เลยนะ หรือว่าจะกดเป็น ID ก็ได้เนี่ย 371614 8642 เอ้ย 482228กดเข้าไปดูกันเลยนะทุกคนหลังนี้เลยจนมาก จนสุดๆไปเลยทุกคนดูดิโคตรจนนะ <laughs> อันนี้ที่เลี้ยงไก่หรือเปล่าแบบเข้ามาก็แบบ จนมาก แต่ถ้าจนแบบนี้พี่ปอยอมจนนะ คือบ้านสวยมากอะทุกคนขนาดบ้านคนจนนะทุกคนดูดิ โอ้โห สวยงาม ไม่รู้จะบอกว่าอะไรดูดิแค่ตู้เขายังแบบทำให้มันแบบ โอ้โห แค่ตู้เนี้ยทุกคนมันก็ใช้เวลานานแล้วนะเนี่ยตู้เนี้ยไม่ใช่แค่เราเอามาวางแล้วจบกันนะไม่ใช่นะ สวยมากเลยแล้วทำไมสีแบบ สีเขาเหมือนของจริงมากเลยดูโต๊ะเดเห็นปะ วันนี้พี่ปออ่ะก็นั่งสร้างห้องสมุดทั้งวันทั้งวันเลยแต่ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวเสร็จแล้วจะให้ดู <laughs> เอาไอเดียจากตรงนู้นตรงนี้เอามาแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะผสมผสานกันพอเราได้เห็นแล้วคือแบบโอ้โหไฟท่วมเลยจ้าสวยมากเลยดูดิไม่ได้แบบ ธรรมดานะเขามีแบบ ขึ้นขึ้นลงลงแบบให้มันมีแบบ รายละเอียดแบบเยอะอะไม่ใช่แบบแค่เอาของมาวางแล้วจบอ่ะโอ้ยดูดิสวยมากอะทุกคนโอ้โห ให้เข้าไปดูเลยหลังนี้คือสร้างดีเวอร์อะขนาดบ้านคนจนนะก็คือบ้านเหมือนแบบ บ้านคนเลี้ยงฟาร์มเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวอันนี้มันอยู่ที่ฟาร์มนะบ้านหลังเนี้ย เข้าไปดูไอดีพี่ปอให้ไว้แล้วนะตะเกีย ดูดิมีเตาด้วยเตาสมัยใหม่ด้วยนะทุกคนโอ้โหแบบ เดี๋ยวค่อยออกเข้าไป โอ้โหมัน สร้างยากอยู่นะเนี่ยมันมีรายละเอียดยิบย่อยมากเลยอะถ้าไม่มีแปลนนี่คือแบบมันนั่งงมว่าจะต้องสร้างยังไงคือเขาต้องเขียนมาแล้วว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะ เฮ้ยเขียนแปลนไม่เป็นไง เซ็งเลยโอ้ยดูผ้าม่านดิ ผ้าม่านตะกี้มีราวด้วยอะทุกคนมันใส่ราวแล้วมันสวยมากเลยอะ ก๊อปก่อนก๊อปก่อน <laughs> ก๊อปผ้าม่านใช่นกร้องทำไม ใช่สิมันเย็นแล้วนี่โหร้องแข่งกับพี่ปอโอ๊ย ดูดิเตียงก็ดีมากเลยอะทุกคน เตียงแบบ คือมันสวยมันคลาสสิกเหมือนของวินเทจเลยอะโอ้ยน่ารัก โอ้ยนี่ขนาดบ้านคนจนนะทุกคนยังฮารูฮาลาขนาดนี้เลย เฮ้ย เข้าไปสักทีดิกดผิด มองไม่เห็นตุ่ม นี่อันนี้ห้องซักล้างนะทุกคน โอ้โห บ้านรวยจ้า เครื่องซักผ้าใหญ่มาก นี่ เห็นป่ะ โอ้ย นกมันออกหากินแล้วอ่ะ มันก็เลยเสียงดังนิดนึง มันมืดแล้วไง สวยใช่ไหมโอ้โหดูดิถ้าพี่ปอสร้างได้ขนาดนี้ พี่ปอไม่รู้จะ ใช้คำพูดว่าอะไรเลยอ่ะทุกคนคือแบบดีมากดูดิทำไม้ก็คือแบบเป็นไม้เลยอ่ะ งานไม้ก็คืองานไม้เลยอ่ะ โอ้โห ดูดิเงาวุบเลย ใช้สีอะไรเนี่ย เดี๋ยวพี่ปอต้องไปเทียบสีอีกแล้วชอบมากเลยงานไม้อะวิบวับวิบวับเลยอ่ะ สวยอ่ะ อันนี้มันจะดูแบบธรรมดาใช่ป่ะ ตะเกียงไม้อะที่โต๊ะอะคือเหมือนไม้จริงเลยอะ สวยอะทำยังไงเนี่ย อ๋อ สวยงาม สุดยอด นี่คือบ้านคนจนนะทุกคน จนแล้วเป็นแบบนี้พี่ปอยยอมจนดีกว่า <laughs> สวยมาก ให้ไปเลย10เต็ม10ไม่หักเลยแม้แต่คะแนนเดียว สวยมาก ต่อไปเราจะไปดูบ้านคนรวยกันนะคะทุกคน รวยแบบไม่ลืมหูลืมตารวยแบบมากอะ นี่เลยรหัสนะ รหัส ID นะ 7516 1521 2396 26 โอเค เข้าไปดูกันได้เลยนะทุกคน จะบอกว่าหรูหราไฮโซโบแดง โอ้โห แบบ โอ้ย สวยมาก นี่หลังนี้นะ พี่ปอวงไว้ให้แล้ว ถ้าใครหาไม่เจอก็เผื่อไปเลื่อนๆดูนะ ไปกันเลยจ้าทุกคน นี่อยู่ข้างหน้าพี่ปอแล้ว ดูสิ โอ้โหย สร้างกี่วันจะนี่ ขนาดของพี่ปอธรรมดาก็2วันแล้วจ้า นี่กี่วันนะ สวยมาก แค่เดินผ่านบ้านก็รวยแล้วอะจ้ะ <laughs> สวยสวยสวยดูดิ โอ้โห โอ้ย ก่อนที่เกมนี้ทุกคนจะไม่เล่นลบเลือนหายไป ขอให้พี่ปอสร้างได้แบบนี้สักหลังนึงเถอะ เขาเรียกว่าจะได้เป็นโปรไฟล์ว่าครั้งหนึ่งนะ เราเคยสร้างได้แบบอลังการเหมือนชาวต่างประเทศเขาอะโอ้ นี่คือบ้านน่าจะเป็นของต่างชาตินะหลังเนี้ยสองหลังเนี้ยที่พี่ปอแนะนำอะบ้านสวยบอกต่อคือน่าจะเป็นของต่างชาติแหละ พี่ปอยังไม่เห็นคนไทยสร้างได้แบบนี้นะ โอ้ย เราก็มองแบบน้ำลายยืดเยิ้มเลยอะ น้ำลายยืดเยิ้มโอ้ยแต่น้องๆทุกคนนะก็พัฒนาการสร้างแบบว่า ดีมากเลยนะ โครงสร้างของน้องๆที่ส่งมาให้พี่ปอดูอะคือแบบ อนาคตสร้างได้แบบนี้แน่นอน ถ้าขยันและแบบตั้งใจนะพี่ปอว่าทำได้แน่นอน โอ้ยรอพี่ปอด้วยนะทุกคน ดูสิ โอ้ยเอาไปปลูกบ้านได้เลยนะ จริงๆนะหลังเนี้ย แต่ต้องมีกี่ล้านดีกว่า เนาะสวยแบบ พี่ปอจะชมสัก10รอบ อันนี้คือ เนี่ยหลายหลังแล้วนะพี่ปอเห็นเนี่ยที่มันเป็นกระจกแบบเนี้ยแล้วมีไฟออกมาคือมันสวยเนาะมันดูแบบ จะดูเขาว่าเขาใส่อะไร อันนี้อะไรต้นไม้หรือเปล่า คือแบบสวยมากอ่ะ โอ้โหก๊อปเลยก๊อปเลยก๊อปโคมไฟเลย ครั้งที่แล้วบอกว่าจะก๊อปโคมไฟบ้านหลังนั้นใช่ไหม <laughs> ทำไม่เป็น <laughs> โคตรยากอ่ะ เราแบบว่ามันยากเกินที่เราจะทำได้ คือเห็นอย่างเดียวแล้วมันก็ลองเอาไปทำแล้ว โอ้โห พี่จ๋ายากยากมากเลยจ้ะ มองไปอย่างเดียว ดูไอเดียเขาแล้วก็มองไป น้ำลายพี่ปอไหลย้อย อันนี้น่าจะเป็นต้นไม้นะ โอเค ไป นี่ โอ้ยสวยแบบ ชั้น2ดีกว่า เขาใช้พื้นที่ได้แบบดีเวอร์อะหลังไม่ใหญ่เกินไปแต่มันได้รายละเอียดเยอะมากอะอ๋อดูเปียโนได้ยังสีทองเลยอะมาทำยังไงสีทองยังไม่เคยใช้เลยใช้แต่สีชมพู <laughs> สีขาวสีดำเดี๋ยววันหลังต้องลองใช้สีทองบ้างแหละมันจะดูฮารุฮารา ดูดีดูดีโอ้โหแบบ เอ้ย เอ้ยก่อนที่เกมนี้จะหายไปจากโลกพี่ปอต้องสร้างให้ได้ก่อนนะจ๊ะทุกคน มันเป็นอะไรที่พูดยาก <laughs> มันเป็นความฝันของคนเล่นเกมเข้าใจปะเราต้องทำให้ได้ เราเล่นมาจนหลายปีแล้วอะ <laughs> เราก็ยังสร้างไม่ได้แบบนี้เลยอะ โอ้โห เปิดโลกมากเลยอะ สวย แค่เดินเข้ามาแล้วก็รวยแล้วว่าแบบ โอ้โห บรรยากาศดีมากเลยอะทุกคน เดี๋ยวเข้าไปดูข้างนอกดีเป็นยังไงบ้าง เนี่ยมันดูเหมือนไม่ยากเนาะ แต่มันคือยากแหละ ต้องเขียนแบบแปลนดีๆเลยอะต้องเขียนอะไม่ใช่มาอยู่ดีมันนึกนึกนึกมันทำไม่ได้ไง ต้องวาดก่อนไง โอ้โห ดูดิ ทุกคน ข้าไปลองเล่นกันดูนะ แล้วจะบอกว่าสวยจริงพี่ปอ โอ้โห ใครสายสร้างมาดูหลังนี้กับหลังที่ตรงฟาร์มอ่ะ สวยมาก ใครโหวตว่าบ้านจนหรือบ้านรวยสวยกว่ากัน พี่ปอชอบสองหลังเลยเลือกไม่ถูกเลยอะ <laughs> ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวยมาก